สวัสดีทุกคนทุกท่านชาวราศีมีนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปในการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมีนค่ะ และผู้ที่เกิดในราศีมีนนะคะ ช่องเราจะนับตามโหราศาสตร์ไทยค่ะ และในการทำนายในครั้งนี้จะมีผลในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ แต่สำหรับท่านใดที่คุ้นชินกับศาสตร์ตะวันตกก็สามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ดึงดูดพลังงานด้านดีไปอะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไปโอเคนะ ถ้าพร้อมแล้วค่ะสำหรับชาวราศีมีนคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปของคุณแต่ตั้งใจฟังให้ดีๆนะคะ ในส่วนนี้ต้องขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าช่องเราจะนับตามโหราศาสตร์ไทยและถ้าเกิดว่าใครไม่รู้นะสามารถดูได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลย และตัวโบเองไม่ใช่หมอไม่ใช่ครู ไม่ใช่อาจารย์เป็นผู้อ่านไพ่เป็นผู้ส่งสารกับคุณผ่านหน้าไพ่เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะเพราะดวงนี้เป็นดวงรวมเนาะไม่เอาไปอินไม่เอาไปหน่อยกันนะคะแล้วก็ไม่เอาไปดราม่ากันด้วย ในการอ่านไพ่ผู้อ่านอาจจะพูดไวนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ เราจะเริ่มต้นกันที่เรื่องของการงานการเงินโชคลาภกันก่อนและจะไปที่เรื่องของความรัก ซึ่งความรักเราจะลง detail ให้ทั้ง 3 สถานะเลย สถานะแรกเป็นสถานะของคนโสดค่ะ สถานะที่ 2 คือสถานะของคนคุยไม่ชัดเจนและสุดท้ายคือคนมีคู่นะคะใดๆแล้วทุกคนคะใครที่เข้ามาแล้วฝากกด subscribe ช่องไว้นะคะ กดถูกใจและอย่าลืมนะคะกดติดตามแบบสั่นกระดิ่งไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการรับชมรับฟังคลิปต่อๆไปของช่องเราค่ะ และคอมเมนต์หัวใจสองดวงนะคะ เพื่อดึงดูดพลังงานด้านดีกันไป ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะเบื้องต้นขอเช็คพลังงานเกี่ยวกับเรื่องของภาพรวมของโชคลาภการเงินที่ผ่านมานิดหนึ่งนะคะ การงานการเงินที่ผ่านมาของชาวราศีมีนเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ การงานการเงินบางผู้บางคนได้รับเงินก้อนได้หยิบจับเงินก้อนกันเนาะมีอะไรบางอย่างที่อยู่ในใจ แต่ว่าอาจจะผิดหวังเนาะมีความรู้สึกเบื่อหน่ายหรือเปล่านะคะ กับบางสิ่งบางอย่างที่เราคาดหวังไว้ แต่ดูเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้สิ่งที่เจอมาหรือสถานการณ์ที่มันเจอมาต่างๆเนาะมันดูเหมือนจะไปในทิศทางของทุกขลาภมีเรื่องทุกข์ใจก็จริง แต่อีกเรื่องหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องที่สมหวังก็ได้ เช่น อาจจะ เบื่อหน่ายกับบริวารที่บ้านนะรู้สึกไม่มีความสุขเลยกับบริวารที่บ้าน แต่เรื่องงานมัน lucky แบบนี้ก็ได้ เรื่องเงินมัน lucky แบบนี้ก็ได้นะคะนะทีนี้เรามาดูในส่วนของช่วงเดือนพฤษภาคมกันบ้างนะคะ ว่ามีอะไรที่เกี่ยวข้องกับการงานนะคะสำหรับชาวราศีมีนกันบ้างนะคะ ราศีมีนค่ะการงานเป็นอย่างไรคะในช่วงเดือนพฤษภาคมค่ะไพ่ใบแรกขึ้นว้าวจะติดนะคะบางผู้บางคนมีการทำสินเชื่อการทำหนังสือสัญญาหรืออะไรต่างๆ ที่เกี่ยวกับเอกสารหนังสือสัญญาเนาะค่อนข้างที่จะกังวลหรือเปล่านะคะบางผู้บางคนอันดับแรกเลยยกเคสแรกกรณีแรกของผู้ประกอบการเนี่ยหรือคนที่เป็นนายตัวเองหรือทำธุรกิจส่วนตัวหรือแม้แต่จะเป็นฟรีแลนซ์นะคะบางผู้บางคนต้องเซ็นสัญญานะมีการเซ็นสัญญา มีการดีลงาน มีการอะไรใดๆกันกับคนแปลกหน้า หรืออาจจะเป็นคนที่อยู่ในส่วนของสายงานของเราก็ได้นะคะมีงานใหม่ๆมีคนใหม่ๆเข้ามามีคน connection ใหม่ๆเข้ามาอาจจะมีการต้องดูเอกสารดีๆนะดูเอกสารดีๆแล้วก็มีการเซ็นหนังสือสัญญา หรืออะไรใดๆก็ตามที่มีเกี่ยวข้องกับการเซ็นเอกสารหนังสือสัญญาเนี่ยไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินก็ดีเรื่องของการทำธุรกรรมก็ดีหรือแม้แต่จะเรื่องของการงานก็ดีนะคะหรือหุ้นส่วนอะไรใดๆก็ดีดูให้ดีๆอ่านรายละเอียดให้ดีๆก่อนทำการเซ็นทุกครั้งนะจ๊ะและนะคะสำหรับผู้ที่เป็นลูกจ้างประจำนะคะหรือมีรายได้ประจำนะคะสิ่งที่เห็นผ่านหน้าไพ่นะคะแอบค่อนข้างที่จะกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะแต่ดูเหมือนกับว่าตัวคุณในช่วงระยะนี้แค่คิดเยอะคิดมากหรือนอนไม่หลับหรือเปล่านะบางผู้บางคนแบบภาระเยอะนะอาจจะหัวหน้าอาจจะเอ็นดูนะยกงานยกอะไรหลายๆอย่างให้นะทำงานจับฉ่ายอะไรแบบนี้ก็ได้ซึ่งมีความรู้สึกว่า เฮ้ยเราก็ไม่ชอบหรอกแต่ถามว่าโอเคไหมก็โอเคมันก็ไม่ได้เหมือน หนักหนาอะไรก็ช่วยๆกันไปอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะอาจจะมีคนขอความช่วยเหลือคุณให้คุณช่วยเรื่องงานช่วยตรงนั้นช่วยตรงนี้นะคะซึ่งตัวคุณเองก็ถามว่าอยากทำไหมมันก็ไม่ได้อยากทำหรอกแต่ก็ด้วยความใจดีอ่ะความเป็นมีนเป็นความใจดีแล้วใจเย็นเนาะก็อาจจะมีช่วยบ้างอะไรบ้างแต่ว่าใดๆแล้วก็ดูให้ดีๆนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการเขียนอะไรที่มันเป็นลายลักษณ์อักษรนะเนาะเพราะฉะนั้นก็อาจจะถ้าเกิดว่าในอนาคตมันมีผลพ่วงมาหรือว่าอยู่ๆโยนปัญหาให้เราอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ดูให้ดีๆตรวจทานให้ดีๆถ้าเกิดว่าเราจะไปช่วยใครนะโอเคนะประมาณนี้ทีนี้เรามาดูในส่วนของเรื่องของการเงินและโชคลาภกันบ้างนะคะของชาวราศีมีนนะไพ่เปิดมาก็ค่อนข้างโอเคนะเหมือนมันไม่ค่อยมีอะไรกดดันหรอกแค่คิดเยอะคิดมากในบางเรื่องเท่านั้นเองนะ การงานการเงินค่ะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของการทำสินเชื่อการทำธุรกรรมอะไรประมาณนี้หรือเปล่าเนาะสิ่งที่เห็นผ่านหน้าไพ่นะคะบางผู้บางคนถ้าถามว่ามีโชคมีลาภไหม มีนะมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของการเงินและโชคลาภนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรให้หรือบางผู้บางคนไปขอเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะเรื่องงานบางคนหลายๆคนนะบอกว่าไปโฟกัสเรื่องงานซะมากกว่านะอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องลาภลอยอะไรใดๆเท่าไหร่มันอาจจะเป็นผลพ่วงหรือกำไรชีวิตอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่เท่าที่เห็นแล้วเหมือนคุณช่วงระยะนี้คุณคงจะไม่ได้ take action อะไรเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนเยอะนะอาจจะเป็นการ ทดลองนะที่จะไปทำสินเชื่อการไปทำธุรกรรมตรงนั้นตรงนี้อะไรแบบนี้ก็ได้เพื่อที่จะได้เงินมาแบบเอามานอนไว้นะคะเพื่อที่จะให้เกิดความอุ่นใจประมาณนี้ก็ได้นะแต่ว่ามีแนวโน้มที่จะผ่านนะคะถ้าเกิดว่าใครที่ ไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้งานสำเร็จขอให้เงินสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันนะคะทีนี้เราขอดูไพ่แนะนำหน่อยนะคะถือว่าพลังงานดีนะสำหรับชาวราศีมีนในช่วงเดือนพฤษภาคมนะพลังงานดีนะดวงดีนะช่วงนี้นะอ่ะขอดูหน่อยนะคะไพ่อยากแนะนำอะไรนะคะประสบการณ์ชีวิตนะคะนำพาซึ่งความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตนะคะก่อนหน้านี้เจออะไรไม่รู้แต่ว่าหลังจากนี้เป็นช่วงที่ดวงดีดวงเปิดแล้วแหละนะจะเจอกัลยาณมิตรที่ดีจะเจอคน support ที่ดีนะคะจะมีความมั่นคงเกี่ยวกับเรื่องของการเงินมากขึ้น นะคะ เปิดใจนะคะ ถ้าเกิดว่ามีบริวารดื้อๆก็เปิดใจคุยกับบริวารนิดนึงนะคะ ดูเหมือนกับว่าต่อให้เขาดื้อเขาก็ยังมีความซื่อสัตย์และชัดเจนตรงไปตรงมากับเราไพ่แอบบอกในลักษณะนี้นะ และถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นนะบางผู้บางคนน่ะไม่ทานเนื้อวัวหรือเปล่านะ ถ้าบางผู้บางคนไม่ทานเนื้อวัวถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะสำหรับคนที่บูชาหรือว่ามีองค์เทพที่เป็นสายแบบที่เขาไม่ทานเนื้อวัวกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าไปในทิศทางที่ดีมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภหรืออีกเป็นในหนึ่งนะอีกในยะหนึ่งอาจจะหมายความว่าถ้าเกิดว่าจะบนบานศาลกล่าวอะไร หรือจะบอกกล่าวอะไรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ยึดถือเกี่ยวกับเรื่องของการงดบริโภคเนื้อสัตว์ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยสัก7วัน5วันอะไรแบบเนี้ยแล้วไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ โดยเฉพาะองค์เทพที่เป็นในสายฮินดู เช่น องค์พ่อศิวะนะคะ องค์พ่อศิวะพระแม่อุมาอะไรอย่างเงี้ยองค์เทพที่เป็นสายฮินดูอะไรอย่างเงี้ยที่เขาไม่ทานเนื้อวัวกันอะไรแบบเนี้ยก็จะดีนะไม่ได้หมายความว่าให้เรางดตลอดชีวิต แต่ว่าให้เรางดช่วงหนึ่งเพื่อที่จะไปขอพรอะไรแบบนี้นะคะ ดูไปแนวโน้มในทิศทางที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ ก็ประมาณนี้ไพ่อยากจะแนะนำประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีมีนอยากให้ทุกๆคนใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เพราะคลิปนี้เป็นดวงรวมไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งนะคะก็ถ้าเกิดว่าอยากให้เป็นดวงของคุณเองนะคะ มีความรู้สึกเอ๊ะกับหน้าไพ่รู้สึกดีหรือว่าอยากจะดูแบบลง detail เยอะกว่านี้เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์โชคลางโชคลาภเครื่องรางหรืออะไรใดๆนะคะ ประจำตัวนะคะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัว อยากลง detail เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการเงินอะไรใดๆก็ตามนะคะ สามารถ add ไลน์ ID ที่อยู่ด้านล่างมาได้เลยเนาะทีนี้เดี๋ยวเราไปกันต่อที่เรื่องของความรักกันดีกว่าค่ะ ความรักค่ะเราจะแบ่งเป็น3สถานะด้วยกันนะคะ สถานะแรกจะเป็นสถานะของคนโสดนะ สถานะที่2คือคนคุยไม่ชัดเจนนะคะ สถานะสุดท้ายคือของคนมีคู่นะคะ ขอดูพลังงานของคนโสดหน่อยค่ะ คนโสดค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะจ๊ะ คนโสดไพ่แอบเห็นในลักษณะที่ว่าก่อนหน้านี้นะคะ พลังงานก่อนหน้านี้คนค่อนข้างที่จะคิดถึงความสัมพันธ์เก่าๆ คิดถึงคนเก่าๆหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นคนคุยเก่าๆก็ได้นะคะ อยากกลับไปทำงานในความสัมพันธ์อยากเริ่มต้นใหม่อย่าไปง้อเขา เหมือนคุณน่ะมีคนคนหนึ่งที่อยู่ในใจแล้วคุณอยากกลับไปทำงานในความสัมพันธ์ อาจจะหยุดคุยกันไปเลิกคุยกันไปพักหนึ่งแล้วมีความรู้สึกว่า เหงาเนาะช่วงนี้ก็อยากจะแบบ พอเหงาแล้วก็คิดถึงเขาอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบว่าอยากกลับไปทำงานในความสัมพันธ์อยากไปเริ่มต้นมี connection ดีๆต่อกันใหม่อีกครั้งนึงอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะอันนี้คือพลังงานก่อนหน้านะทีนี้เรามาดูในส่วนของเดือนพฤษภาคมกันบ้างนะคะว่าพลังงานของคุณจะเป็นอย่างไรเนาะพลังงานของคุณในช่วงเดือนพฤษภาคมค่ะ โอ้ไพ่ขึ้นในทิศทางที่ดีเลยทีเดียวนะที่บอกต้องวางไพ่เอียงๆเพราะว่าไพ่มันโปนะ <laughs> อ่ะพลังงานหน้าไพ่บอกว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของความรักด้วยนะ หลายๆคนนะคะอาจจะ รอคอยโอกาสรอคอยอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์นะมองว่าน่าจะประสบความสำเร็จมีคนมาชื่นชอบคุณแหละหรือคุณอาจจะเจอคนในสเปคคุณก็ได้นะและที่สำคัญเลยพลังงานคุณค่อนข้างดีค่ะมีแต่คนอยากเข้าหาเสน่ห์แรง ดูเป็นพ่อไมโครเวฟแม่ไมโครเวฟเลยแหละนะมีแต่คนอยากเข้าหาแต่ว่าดูเหมือนกับว่าช่วงนี้คุณเองอาจจะโฟกัสที่ตัวเองหนักๆให้ความสำคัญกับที่ตัวเองหนักๆนะคะใครที่เข้ามาก็ขอให้มีเลเวล ใกล้เคียงกันหรือว่ามีเลเวลที่สูงกว่าคุณอะไรแบบนี้นะทีนี้เรามาดูในส่วนของพลังงานของฝั่งตรงข้ามนะคะหรือดูหน่อยซิว่าจะมีคนเข้ามาไหมนะดูหน่อยซิว่าจะมีคนเข้ามาไหมเป็นคนใหม่คนเก่าหรือว่าอะไรยังไงนะขอดูหน่อยนะคะว่าเป็นยังไงนะพลังงานในส่วนนี้น่าจะเป็นคนคุยเก่าที่ไม่มี connection กันแล้วเคยบล็อกกันแล้วเคยหายไปจากชีวิตกันแล้วได้นะมีโอกาสกลับมาเจอกันว้าวนะหลายๆคนนะคะอาจจะเกิดในลัคนาราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะมิถุนตุลกุมได้คนคนนี้เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะคะนะมีความเป็นราศีกันด้วยนะคะที่เห็นนะตอนนี้นะคะอาจจะเป็นพลังงานเก่าๆหรือคนเก่าๆที่คุณเคยคุยแล้ว บล็อกกันไปหายกันไปหรือไม่ได้บล็อกก็ได้บล็อกใจแต่ connection ในโซเชียลมีเดียยังมีอยู่ในไลน์ยังมีอยู่ใน Facebook ยังมีอยู่ในเบอร์โทรยังมีอยู่อะไรแบบนี้ก็ได้แต่ว่าหายไปแต่พร้อมที่จะกลับมาในช่วงพฤษภาคมนี้ก็ได้นะคะไม่รู้ว่าคุณกำลังรอเขาหรือเปล่าแต่ไพ่แอบบอกในเชิงที่ว่าเขารอคุณนะประมาณนี้ทีนี้เนี่ยขอดูไพ่แนะนำหน่อยนะหลายๆคนบอกโอ้ไม่เอาอะค่ะคนเก่าไม่เอาอะค่ะนะคนใหม่มาไหมคนใหม่มีไหมมีเช่นเดียวกันคนใหม่ก็มีนะคะคนนี้ดูแบบดูเป็นคนที่สุขุมใจดี สุขุมใจดีเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะคะชอบคุณแหละเขามีคนแอบส่องแอบมองคุณอยู่ชอบคุณแหละนะแต่ว่าเขาคงจะเกรงใจแหละเพราะเขาน่าจะเป็นคนที่ มี ประสบการณ์ความรักที่ค่อนข้างช่ำชองมาแล้วหรือว่าเขาอาจจะไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่พร้อมอาจจะเข้าค่อยๆขยับเข้ามาหาคุณอะไรประมาณนี้ก็ได้นะทีนี้ไหนขอดูหน่อยนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรเนาะคนคนนี้มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะคุณไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาหรือเปล่าขอให้เจอเนื้อคู่ขอให้เจอคนที่ใช่ขอให้เจอคนที่มาฮีลใจขอให้เจอคนที่ สามารถอยู่กับเราจนถึงการแต่งงานกันมีครอบครัวได้หรือเปล่าคนคนนี้เป็นคนที่คุณสามารถเจอได้จากการขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หลายๆผู้หลายๆคนดูดวงหนักมาก เมื่อไหร่เนื้อคู่ฉันจะเกิดหรือยังก่อนนะ มีโอกาสลุ้นนะคุณอาจจะได้เจอคนคนนี้นะคะไพ่แอบบอกมาในทิศทางที่ดีนะเพราะฉะนั้นใครที่ดูในส่วนนี้แล้วมีความรู้สึกเอ๊ะ วิเหงาจริงไปขอมาจริงไปดูดวงตรงนี้มาจริงตรงนั้นมาจริงนะ อยากจะดูเป็นการส่วนตัวนะคะแนะนำเลยว่าให้แอดไลน์ ID ที่อยู่ด้านล่างมาเช็คดวงเป็นการส่วนตัวได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีความรู้สึกว่าไม่เป็นไรรอได้รอในเดือนหน้านะเช็คเดือนหน้าได้เช่นเดียวกันนะอ่ะในส่วนนี้นะคะก็ลองวิเคราะห์ตามดูนะคะโบเชื่อว่าคุณจะได้เจอรักที่ดีแหละสำหรับชาวราศีมีนนะอ่ะเพิ่มเติมนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราไปกันต่อที่คนที่อยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกันบ้างนะคะสำหรับชาวราศีมีนนะ ราศีมีนค่ะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะขอดูไพ่นิดนึงเนาะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไพ่ใบแรกนะคะบางผู้บางคนมีการบล็อกนะคะสถานการณ์ก่อนหน้านี้มีการบล็อกมีการหนีหายไปมีการแอบส่องแอบมองกันมีการรอคอยนะคะบางคนนะคะอยู่ซึ่งคนคนนี้นะคะดูเหมือนกับว่าเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่อยู่ในชีวิตคุณแล้วมัน toxic อ่ะเขาอาจจะเป็นคนที่ เขามีความลับให้คุณอะคุณก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เต็มร้อยว่ะให้เวลาคุณไม่เต็มร้อยให้คุณไม่เต็มที่คุณก็เลยห่างหายไปจากชีวิตเขาก็ได้หรือเขาอาจจะหายไปจากชีวิตคุณก็ได้นะคะคนคนนี้นะคุณคงรอเขาแหละสิ่งที่เห็นจากหน้าไพ่คุณน่าจะรอเขาหรืออาจจะแบบคุยกันน้อยอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะทีนี้เรามาดูในส่วนของพลังงานในช่วงเดือนพฤษภาคมกันบ้างนะคะพฤษภาคมค่ะนะไม่ว่าคุณจะเป็นชาวสองราศีมีนหรือเป็นชาวราศีมีนเองก็ดีอยากให้รู้ว่าดวงในครั้งนี้มันเป็นดวงรวมนะไม่ได้เจาะจงดวงใครคนนึงในคนใดคนหนึ่งเลยนะเพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานด้านดีไปอะไรที่ดีๆก็เอาไปอะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไปวิเคราะห์ตามทุกครั้งนะคะในการรับฟังเนาะก็ในส่วนนี้ถ้าอยากให้แม่นหรืออยากให้เป็นดวงของตัวเองนะแนะนำให้มาดูเป็นการส่วนตัวจะดีกว่านะเพราะมันไม่ได้ตรงกับทุกคนหรอกนะจะได้ไม่ต้องเอาไปอินไม่เอาไปหน่อยกันเนาะในส่วนนี้นะคะหน้าไพ่แอบบอกเชิงที่ว่าตัวของคุณเองนะคะกำลังเปิด choice เปิดตัวเลือกนะคะอยากเจออะไรที่ดีๆอยากเจอคนที่จริงจังอยากเจอคนใหม่ๆในชีวิตนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนที่จะมาจริงจังกับคุณด้วยนะคะจาก connection เก่าๆที่มันไม่ใช่อาจจะได้เจอคนใหม่ๆที่คุณนะคะมีโอกาสที่จะเลือกเขาอาจจะเข้ามาในช่วงจังหวะเวลาที่มันเหมาะเจาะพอดีอะซึ่งตัวของคุณเองน่าจะอยากได้คนที่เปิดใจเปิดเผยมากกว่านี้คนเก่าๆหรือคนที่คุณเคยคุยด้วยอะคนที่มีความลับกับคุณอะคุณรู้สึกว่าถ้าไม่จริงใจก็ไม่อยากเอาไม่อยากคบต่อไม่อยากไปต่อ แต่ถามว่าอยากให้โอกาสเขาไหมอยากถ้าเกิดว่าเขามาง้อมาขอคืนดีคุณอะไรอย่างเงี้ยขอคุยกับคุณขอเจอคุณคุณจะไปเจอไหมเจอนะคะตัวคุณเองก็รอเขาเหมือนกันนะคะแต่ว่าคุณก็น่าจะยังเก็บเขาไว้ในเป็น choice ที่ดีที่สุดในชีวิตอยู่แหละแต่ว่าถามว่าเปิด choice ใหม่ไหมก็เปิดแต่เก็บไว้เขาไว้ไหมก็เก็บเหมือนกันนะน่าจะประมาณนี้นะทีนี้เรามาดูพลังงานของคู่กรณีกันหน่อยนะคะคู่กรณีของคุณนะคะหรือคนที่คุณ มาถามถึง นะหรือคนที่คุณกำลังคุยอยู่เนี่ยเขาคิดกับคุณยังไงเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงเนาะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เกิดราศีเมษก็ได้นะคะราศีพฤษภได้นะคะ มิถุนตุลกุมได้ กันได้พฤษภกันมังกรเนี่ยได้ อีโก้หนักมาก ชัดแหละคนนี้มีความลับให้คุณนะความลับแรกนะคะไม่ตรงปกนะ ความลับแรกนะอาจจะไม่ตรงปก ไม่ตรงปกยังไงโปรไฟล์ดีแถชีวิตดีนู่นนั่นนี่แต่จริงๆแล้วนะคะเขาอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนที่ คุณ เขาแสดงออกให้คุณเห็น ก็ได้กรณีที่2ถ้าเกิดว่าเขาโสดเขาไม่ได้โสดจริงนะคะกรณีที่3ถ้าเกิดว่าเขา บอกว่าเขาไม่มีใครและตอนนี้มีแค่คุณคนเดียวอ่ะอันนั้นก็คือแบบเชื่อถือไม่ได้เพราะว่าเขาน่าจะ balance ความสัมพันธ์ไว้นะคะรวมทั้งบางผู้บางคนมีปัญหาเรื่องการเงินนะคะอาจจะดูแบบชีวิตโอ้ดีดีแต่ว่ามีปัญหาเรื่องการเงินอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะเขาใช้ชีวิตเหมือนคนโสดบางผู้บางคนมีคู่แต่ใช้ชีวิตเหมือนคนโสดแบบนี้ก็ได้นะคะหรืออาจจะหมายความว่าตัวเขาเองยังไม่ได้ต้องการใครนะคะยังไม่ได้ต้องการใครในตอนนี้อยากได้แค่คนมา support ทางด้านการเงินและจิตใจแค่นั้นเองนะแบบนี้ก็ได้นะทีนี้ในส่วนของคนคนนี้นะคะอาจจะมีตัวเลขในชีวิตนะคะที่ติดเลข8เยอะๆได้เลข9เยอะๆได้เลข2เยอะๆได้นะคะแล้วก็สิ่งที่เห็นถึงความเป็นตัวเขาสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณน่ะคือเขาอยากเก็บคุณไว้นะเขาอยาก keep ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไว้อยู่นะคิดถึงไหมคิดถึงค่ะแต่ The Emperor ขึ้น เขาอีโก้สูงแค่นั้นเลยจบนะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ ไพ่แนะนำมาดีกว่าว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะคะในส่วนของคนคุยไม่ชัดเจนนะคะไพ่ใบแรกแบบโอ้คุณใจคุณไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะไพ่แอบบอกว่าคุณนะไปดูดวงเหมือนกันนะตอนนี้ก็เรียกว่าดูดวงได้นะคุณอาจจะไม่ได้ดูแค่ที่นี่ที่เดียวคุณอาจจะดูหลายที่หรือเสพติดกันดูดวงนะคะหรือว่าไปดูแล้วว่าเอ้ยมันเอ๊ะมันเอ้ยมันใช่มันบ่อยอะไรอย่างเงี้ยหรือบางผู้บางคนเพิ่งไปดูดวงกับหมอดูประจำมาอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะไพ่แอบบอกมาในลักษณะที่ว่าคุณคาดหวังที่จะได้เจอคนคนนี้คาดหวังที่จะได้เจอเขาอยากให้เขากลับมาขอโทษขอโอกาสนะคะกับคุณบ้างถ้าเกิดว่าเขามาขอโอกาสเขามาขอโทษคุณก็จะให้อภัยเขาคุณมีเซนส์ค่ะว่าเขาจะกลับมาคุณน่ะรักคุณชอบคนนี้นะคุณชอบคนนี้แล้วคุณรู้สึกอยากจริงจังกับเขานะแต่อีกใจนึงอยากตัดไหมก็อยากตัดแต่ว่ามันทำไม่ได้นะคะช่วงระยะนี้มันอาจจะทำไม่ได้นะหลายๆคนอาจจะเพิ่งคบกันคุยกันอะไรแบบนี้ก็ได้นะมีความรู้สึกว่ามันยังดึงดูดกันมันยัง spark กันอยู่อะไรประมาณนี้ก็ได้ไพ่แอบแนะนำมาในเชิงที่แบบว่าถ้าคุณเจอกันถ้าคุณได้พบกันถ้าคุณมี connection ต่อกันสิ่งที่จะต้องระมัดระวังเลยระวังหัวใจตัวเองนะคะนะระวังหัวใจตัวเองเอาหัวใจตัวเองเป็นหลักเนาะก็เชื่อดูดวงได้นะอะไรได้เช็คได้อัปเดตได้แต่ก็อย่าลืมมีสติแล้วเอาตัวเองเป็นหลักนะคะเพราะถ้าความสัมพันธ์ที่ดีมันจะไม่ยุ่งยากมันจะไม่ยุ่งยากแล้วมันจะไม่เป็น toxic สำหรับคุณคุณจะรู้สึกว่าเบาสบายถ้าคุณเจอความสัมพันธ์ที่ดีๆเนาะในส่วนนี้นะคะใครที่ดูหน้าไพ่แล้วมีความรู้สึกเอ๊ะนะคะแล้วก็อยากจะเช็คดูว่าเอ้ยคนคนนี้เขาเป็นคู่เราไหมแล้ว connection ที่มีกับเราหรือสิ่งที่เขาจะ take action ต่อไปคืออะไรแล้วเขาจะปฏิบัติตัวกับเรายังไงแล้วความสัมพันธ์นี้มันจะดีขึ้นได้ไหมแล้ว สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรอยากรู้เรื่องราวหรืออยากเอาดวงของคุณกับเขามาเช็คเนาะก็เอาวันเดือนปีเกิดของคุณวันเดือนปีเกิดของเขานะคะลองมาเช็คเป็นการส่วนตัวได้นะคะในส่วนนี้โดยการ add LINE ID ที่อยู่ด้านล่างเนาะค่าดูจะเริ่มต้นที่199นะคะเคสด่วนมีนะคะภายในวันจะอยู่ที่599เนาะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจที่จะดูนะคะเป็นการส่วนตัวสามารถ add LINE ID ที่อยู่ด้านล่างมาได้เลยเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อที่สถานะของคนมีคู่กันบ้างนะคะ ในส่วนของสถานะและความสัมพันธ์ของคนมีคู่ค่ะ คนมีคู่ขอดูพลังงานของคุณหน่อยก่อนหน้านี้เป็นอย่างไร คนมีคู่ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรคะคนมีคู่ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไร คนมีคู่นะคะ มีการขอโทษ ขอโพยขอโอกาสกันเนาะบางผู้บางคนทำผิดใจกันเนาะทำให้เกิดความง้องอนนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย มีการขอโทษ มีการขอโอกาสแล้วกลับไปให้โอกาสกันไปคืนดีกัน คุยกันมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอะนะทีนี้เรามาดูในส่วนของพลังงานช่วงเดือนนี้กันบ้างนะคะ เดือนพฤษภารักกันดีค่ะ support กันดีนะคะ ให้ความอบอุ่นกันดีนะอุ้ยคุณโอ้ราศีมีนนะ เหมือนคุณจะมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณโอเคกับมัน คุณโอเคกับมัน คุณอยากรักษามันไว้ แต่คุณก็คิดเยอะคิดมากนะ บางผู้บางคนอ่ะเพิ่งไปเจออะไรที่มันเซอร์ไพรส์มาก็ได้ที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าต้องยื่นคำขาดหรือว่าต้องทำอะไรบางอย่างอ่ะแล้ว มันก็เลยทำให้ช่วงนี้เขาดีกับคุณ จนคุณมีความรู้สึกว่าเอ้ยเขารักเราแหละคุณมั่นใจว่าเขารักเราแหละเขาโอเคกับเราแหละนะแต่ว่าลึกๆแล้วอะโบไม่รู้ว่าคุณเจออะไรนะไพ่แอบขึ้นในลักษณะที่ว่ามันมี The Hangman ด้วยแสดงว่าคุณคิดเยอะวิตกกังวลอยู่ว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันรักจริงหรือแค่อยู่เพื่อ support กัน แต่ไพ่มันเป็นไพ่ความรักนะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของคู่กรณีของคุณหน่อยนะคะ คู่กรณีของคุณคนรักของคุณนะคะ แฟนของคุณนะคะ คนนี้เขาคือใครและเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงคะในช่วงเดือนพฤษภาคม เขาอาจจะเกิดราศีมิถุนตุลกุมได้นะคะ เมษสิงห์ธนูได้ โอ้ feel เพื่อนเนาะ มังกรได้ มังกรพฤษภกันได้ อ่ะ สิ่งที่เห็นผ่านหน้าไพ่อันดับแรกเลย เขามีความรู้สึกว่า อันนี้ต้องพูดตามหน้าไพ่เนาะ เพราะฉะนั้นทุกคนใครที่เข้ามาดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวสองหรือเป็นชาวราศีมีนเองก็ดีนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เขามีความรู้สึกว่า ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันไปเรื่อยๆอ่ะ มันดูแบบ มันดู ตัวเขาเองอ่ะไม่รู้ไปทำอะไรมา แต่ณตอนนี้สิ่งที่คุณให้เขาตั้งแต่ทีแรกอ่ะเขารู้สึกได้ว่าคุณอาจจะไม่ได้ให้ความสัมพันธ์ของเขามากพอ และหรืออาจจะเป็นฝั่งเขาที่มีความรู้สึกว่าเขาอยากจะโฟกัสที่ตัวเองแล้ว เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันเป็นไปได้ยาก หรือลำบากที่จะเจรจาลำบากที่จะไปต่อลำบากที่จะพูดคุย กับปัญหาบางปัญหาบางผู้บางคนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการงานร่วมกัน นะทำธุรกิจร่วมกันแล้วมีปัญหาเรื่องงานนะเลยไม่อยากคุยไม่อยากสนทนากันอะไรแบบนี้ก็ได้ หรือบางผู้บางคนเป็นในเคสของคนที่มีปัญหากันเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ บางผู้บางคนเอาครอบครัวเป็นหลักแล้วเรื่องเงินมีผลกระทบกับแฟนเราหรือตัวเราอะไรอย่างเงี้ย คือคนใดคนหนึ่งมีเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวต้องช่วยเหลือครอบครัวจุนเจือครอบครัวจนไม่ได้สนใจ ไม่ได้เห็นอกเห็นใจคนที่อยู่ข้างๆคุณนะอยู่ข้างๆกัน อาจจะเป็นฝั่งเขาหรือฝั่งคุณก็ได้นะคะไพ่แอบเห็นในลักษณะที่ว่ามันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์ทางด้านการเงินขึ้นมา แล้วก็มีกำแพงใจให้กัน แล้วก็บางผู้บางคนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารการเจรจาที่ไม่เข้าใจกันนะคะ ที่ทำให้ตัวของคุณและตัวของเขาอะค่ะ เปลี่ยนโฟกัสเลย คุณน่าจะโฟกัสไปที่ ความรู้สึกของตัวเองเป็นหลักก็ได้นะคะ แต่ถามว่ามันมีความรักให้กันไหมมันมีความรักอยู่ที่ฝั่งคุณนะคะ คุณยังรักเขาอยู่ คุณยังรักเขาอยู่ ถามว่าเขาโอเคกับคุณไหมเขายังรักไหมเขาก็อยากไปต่อในความสัมพันธ์นะคะ แต่เขาก็มีความรู้สึกว่าการที่เขาได้วิเคราะห์อะไรบางอย่าง หรือตกตะกอนบางอย่างทำให้เขาอยากอยู่คนเดียว มากกว่าที่จะมีเราอะไรแบบนี้ก็ได้ ซึ่งพลังงานในส่วนนี้ไม่ผิดนะ ไม่ผิดนะ มันอาจจะยังมีความรักให้กันแหละ แต่ว่ามีความรู้สึกแบบมันมี energy อื่นๆแทรกเข้ามา มี story อื่นๆเข้ามา อาจจะหมายถึงคนในครอบครัว ของเขาหรือของเราอะไรแบบนี้มีอิทธิพลต่อความสัมพันธ์อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะเพราะไพ่แอบมาบอกในลักษณะที่ว่าสองคนก็โอเคกันแหละ แต่ว่ามันมีปัจจัยภายนอกที่ทำให้คุณกับเขามีปัญหากันนะหรือถ้าเกิดว่าใครที่รักกันดีแล้วก็ไม่ต้องมาฟังในส่วนนี้ก็ได้นะ มาฟังคำแนะนำกันเลยนะ อ่ะขอดูคำแนะนำหน่อยแล้วกันนะคะในส่วนของความสัมพันธ์ของราศีมีนนะคะ ความสัมพันธ์ของราศีมีนค่ะน่ะมีคนนึงรักคนนึงมากๆแต่คนนึงอยากเดินออกจากความสัมพันธ์นะคะ อีกคนนึงคือไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะความสัมพันธ์ในครั้งนี้มีความรู้สึกว่ามันมีเรื่องราวของ เงิน ของเงินของคนนอกเข้ามามีปัญหาในความสัมพันธ์นะคะ มีคนนึงพยายามแก้นะคะแต่อีกคนนึง ไม่อยากแล้วไม่อยากแก้ไขมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย น่าจะเป็นฝั่งที่เป็นธาตุลมอะไม่รู้ใครนะแต่เป็นธาตุลมมีพวกมิถุนตุลกุมพวก คนที่เกิดวันอังคารวันพฤหัสวันพุธอะไรแบบนี้ได้นะคะแล้วก็หลักๆเลยนะมันมีคนหนึ่งที่ อยากเดินออกจากความสัมพันธ์ อยากจะลอง move on นะคะไปรอดไม่รอดไม่รู้แต่อยาก move on หรืออาจจะหมายความว่าคุณไม่คุณก็เขามีการ move on กันไปแล้วกลับมาก็ได้นะ ประมาณนี้ไพ่แอบบอกเชิงที่ว่าสุดท้ายแล้วรัก ตัวเองเป็นหลักนะคะเดือนนี้นะเอาตัวเองเป็นหลักเอาความรู้สึกของตัวเองเป็นหลักนะไพ่บอกให้เรารักตัวเองเป็นหลักก็รักตัวเองเป็นหลักแล้วกันนะก็เรื่องของความสัมพันธ์ถ้ามันจะดีหรือมันไม่ดีถ้าคนมันเป็นคู่กันแล้วมันไม่แคล้วกันหรอกเนาะสุดท้ายแล้วปัญหาอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นน่ะมันก็จะค่อยๆเบาค่อยๆบางลงไปเองถ้าเกิดว่าเขายังเลือกเรานะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะง่ายแล้วมันจะดีขึ้นเองนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสมันในส่วนนี้เนาะถ้าใครมีความรู้สึกว่าเอ๊ะกับหน้าไพ่นะคะหรืออยากได้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมอยากดูเป็นการส่วนตัวอยากลง detail นะคะอยากดูว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันไหมแล้วต่อไปจะเป็นยังไงแล้วจะต้องปรับแก้ยังไงสิ่งที่เกิดขึ้นมันแค่ประเดี๋ยวประดาวหรือเปล่าแล้วมันจะโอเคขึ้นไหมหรืออะไรใดๆที่สิ่งที่คุณอยากรู้เกี่ยวกับคู่ครองของคุณหรือตัวของคุณหรืออนาคตของคุณนะคะก็สามารถดูเป็นการส่วนตัวได้โดยการนำวันเดือนปีเกิดของคุณและคู่กรณีของคุณนะคะมาดูเป็นการส่วนตัวเนาะโดยการแอดไลน์ ID ที่อยู่ด้านล่างมาได้เลยนะคะในส่วนนี้ก็ถ้ามันเป็นพลังงานด้านดีและคำแนะนำนี้คุณสามารถไปปรับไปใช้ได้ก่อนนะลองไปแก้ไขดูนะคะลองฟังในส่วนนี้แล้ววิเคราะห์ตามนะเพราะมันเป็นดวงรวมไม่ใช่ดวงใครคนใดคนหนึ่งเนาะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังสำหรับชาวราศีมีนนะคะคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อยนะคะขอบคุณสำหรับการกด subscribe ขอบคุณสำหรับการติดตามทุกช่องทางเลยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะบ๊ายบายค่ะ